ขอต้อนรับวงโยธวาทิตโรงเรียนเมืองยางศึกษาจังหวัดนครราชสีมาประเทศไทยครับ โดยมีผู้เข้าร่วมการประกวดทั้งหมดจำนวน 57 คนครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนดร.ณัฐกิจภูคัง ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนท่านสันติศรีคุณแก้วและผู้ควบคุมวงโยธวาทิตและผู้สอนครับนายสุพันธ์ดา คาดีวีครับ
Mueangyangsuksa have all participants 57 persons, by male 33 persons and female 24 persons. Will compete in marching street parade in the Division 1. The conductor, Mr. Supan Kadivi. Drum major, Mr. Supakorn Wuthaisong. The performance of 2023 program, Mueangyangsuksa Marching Show, Thailand World Music Championships proud to present Mueangyangsuksa.
จบลงไปแล้วครับสำหรับการแสดง ในการประกวดครับของโรงเรียนเมืองยางศึกษาจังหวัดนครราชสีมาครับ
วงนี้ก็มีความอลังการของเครื่องแต่งกายนะคะ มีผู้สูงๆเหมือนทหารม้าของประเทศอังกฤษเลยนะคะ
สีสันสดใสเลยทีเดียวครับ ในประเภทดิวิชั่น1ครับ จะมีสมาชิกภายในวงนั้น มากเกินกว่า 27 คนนะครับ 27 คนขึ้นไป
ค่ะซึ่งในรุ่นก่อนหน้านี้ที่ทำการประกวดไปจำนวน 10 วงนะคะเป็นดิวิชั่นที่ 2 และจะมีจำนวนผู้เข้าแข่งขันเนี่ย 10 ถึง 26 คนค่ะ แล้วก็ทั้งสองรุ่นนี้คือไม่จำกัดอายุ
ใช่ครับไม่จำกัดอายุนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราจะเห็นโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมาที่เป็นน้องๆระดับชั้นประถมตัวเล็กๆนะครับ สร้างความน่ารักทีเดียว
ค่ะ
ตะมุติมิที่อาจารย์ครับอาจารย์แป้
ตะมุตะมิ